สวัสดีครับ พบกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิสครับ กับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายครับ ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับ หลังจากที่ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มานะครับ ก็ราคาทองคำเองเนี่ยก็ยังคงปรับตัวในกรอบเดิมๆครับ ซึ่งจะเป็นกรอบโดยรวมเนี่ยอยู่ช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังเคลื่อนไหวนะครับ มีทิศทางไม่ชัดเจน ซึ่งตรงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าราคาทองคำจะเป็นอย่างไร แล้วก็ตรงนี้จะลงทุนอย่างไรดีนะครับ กับการเคลื่อนไหวราคาทองคำณขณะนี้ แต่ก่อนอื่นครับ ตรงนี้เราไปดูในส่วนของการปรับเปลี่ยนราคาภายในประเทศกันก่อนครับสำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำรวมไปถึงราคาเรียลไทม์ของทางออสซิลิสครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณปัจจุบันปรับเปลี่ยนด้วยกันถึง สอง ครั้งนะครับ โดยณปัจจุบันราคาฝั่ง รับซื้อนะครับอยู่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็ขายออกอยู่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ เปลี่ยนแปลงประมาณลบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ราคาเรียลไทม์ณปัจจุบันของทางออสซิลิสนะครับ ฝั่งลูกค้าขายอยู่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ซื้ออยู่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปรับเปลี่ยนลบเก้าสิบสองบาทนะครับ ส่วนราคาทองตัว spot เองนะครับอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อเลยครับสำหรับเอาในเรื่องของการวิเคราะห์ ราคาทองคำรวมไปถึงค่าเงินดอลลาร์และก็ค่าเงินบาทกันเลยครับผม สำหรับค่าเงินดอลลาร์ณปัจจุบันก็เริ่มปรับแข็งค่ามาเล็กน้อยครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบหกจุดศูนย์ห้า เหรียญนะครับ ตรงนี้หลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับ ปรับตัวนะครับ พยายามปรับแข็งค่ากลับขึ้นไปทดสอบแถวๆ เก้าสิบหกจุดสี่ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนเดิมของค่าเงินดอลลาร์เลยนะครับ ที่ขึ้นมาแล้วในอดีตใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมาทดสอบแนวเดียวกันครับ แนวต้านโซน เก้าสิบหกจุดสี่ห้า นะครับ แถวๆโซนเนี้ยก็ยังไม่ผ่านปรับขึ้นมานะครับ ก็มีแรงขายออกมาขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ ก็มีแรงขายออกมานะครับ แต่เมื่อลงมาแล้วสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับ จะเห็นได้ว่ากรอบของเขาอะครับ เมื่อลงมาแล้วนะครับ มีแรงซื้อกลับแท่งสีเขียวแท่งนี้ครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ทิ้งไส้ตรงนี้นะครับ แท่งสีเขียวกลับซื้อกลับขึ้นไปนะครับ คือลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า เก้าสิบห้า จุด อ่า เก้าสิบห้าจุดห้าสอง นะครับ เก้าสิบห้าจุดห้าสอง ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู จากกรอบเดิมนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ในอดีตที่เขา ลงมาทดสอบเช่นเดียวกันโซนนี้เหมือนกันนะครับ ลงมาไม่หลุด เด้งกลับขึ้นไปครับ เหมือนกันครับ ตรงนี้ ลงมาไม่หลุดก็มีแรงซื้อกลับดันกลับขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกันณปัจจุบัน ดังนั้นก็เลยมองว่ากรอบหลักๆของเขาครับจะอยู่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดห้าสอง สำหรับแนวรับมองว่าถ้า พยายามดันขึ้นไปนะครับ แข็งค่าและไม่ผ่านแล้วลงมาเนี่ย ถ้ายังไม่หลุดก็มองว่าอาจจะมีโอกาส นะครับดีดกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ค่าเงินสำหรับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะนะครับวิ่ง sideway นะครับในกรอบโซนแถวๆนี้ อ่าโซนแถวๆนี้ไปก่อนนะครับจนกว่าขึ้นไปแล้วนะครับว่าจะเบรกโซน เก้าสิบหกจุดสี่ห้า ได้ไหมถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่ากลับขึ้นไปต่อครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ซึ่งตรงนี้ถ้าค่าเงินปรับตัวกลับขึ้นมานะครับตรงนี้ปรับขึ้นมาก็จะเป็นไปได้ที่จะกดราคาทองคำ ไปอีกแล้วก็บวกกับว่าทำให้ค่าเงินบาทภายในประเทศของบ้านเรานะครับก็อาจจะปรับอ่อนค่ากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่โดยรวมแล้วค่าเงินดอลลาร์ถ้าเราตีเทนนะครับลายเส้นที่ผมตีไว้เนี่ยนะครับ นะครับที่ลากไว้เนี่ยจะเห็นได้ว่า high ของเขาเนี่ย ปรับ ต่ำลงมานะครับตรงตรงนี้ก็มีโอกาสครับที่ยังโดนแรงขายนะครับกดอยู่นะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ก็เลยมองว่าทิศทางตรงเนี้ยก็เลยมองว่าโอกาสตรงนี้ค่าเงินดอลลาร์ก็อาจจะมีโอกาสที่จะวิ่งใน sideway ในกรอบช่วง ถ้ามองกว้างเลยนะครับก็ เก้าสิบหกจุดสี่ห้า ส่วนแนวรับก็ประมาณ เก้าสิบห้าจุดห้าสอง อาจจะอยู่ในกรอบโซนแถวๆนี้ก่อนสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค่าเงินบาทกันต่อครับเพราะว่า เมื่อค่าเงินดอลลาร์เนี่ย เริ่ม อ่าเนี่ยเริ่มปรับแข็งค่าแล้วก็เป็นไปได้ว่าค่าเงินบาทอาจจะมีสลับอ่อนค่ากลับขึ้นมานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค่าเงินบาทกันต่อเลยครับ สำหรับค่าเงินบาทณปัจจุบันนะครับก็เริ่มปรับอ่อนค่ามาเล็กน้อย สามสิบสามจุดสี่หก นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ค่าเงินบาทนะครับก็ปรับอ่อนค่านะครับขึ้นไป test แถวแถว สามสิบสามจุดเก้าแปด ซึ่งตรงนี้ขึ้นไปทดสอบแล้วยังไม่ผ่านก็ทำให้มีแรงขายหรือแรงกดนะครับปรับตัวลงมาแต่เมื่อปรับมาแล้วสำหรับค่าเงินบาทนะครับว่าตรงนี้จะมีโอกาสแข็งค่าลงไปได้อีกหรือเปล่า นะครับซึ่งตรงนี้อ่าผม ขยายนิดนึงครับให้เห็นในกรอบเดิมของเขานะครับสำหรับค่าเงินบาทก่อนหน้านี้ที่จะปรับอ่อนค่าครับตรงโซนเนี้ยเคยนะครับในอดีตเนี่ยเคยวิ่งไซด์เวย์นะครับก่อนที่จะหลุดแข็งค่าลงไป test สามสิบสองจุดห้าสาม นะครับแล้วก็ปรับอ่อนค่ากลับขึ้นมาได้ซึ่งตรงนี้ก็เลยมองตรงจุดนี้ครับเป็นฐานเดิมของเขานะครับในจุดที่ เคยเป็นแนวแนวต้านนะครับตรงนี้ก็ณปัจจุบันก็เป็นแนวรับซึ่งตรงนี้ก็เลยมองว่าถ้าค่าเงินบาทสำหรับค่าเงินบาท ถ้ายัง นะครับ ค่าเงินบาทถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่าโซน สามสิบสามจุดสามเก้า นะครับ หรือโซนแถวเนี้ยลงไป ก็มองว่าอาจจะมีสลับอ่อนค่ากลับขึ้นไปก่อนครับสำหรับค่าเงินบาท แต่ถ้าในทางตรงข้ามมีโอกาสหลุดลงมาแล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้ครับที่เขาจะมีโอกาสที่จะมา test แนวรับนะครับแถวๆ สามสิบสามจุดสองเก้า สามสิบ แล้วก็โซนเดิมนะครับ ตรงเนี้ยที่ไส้เทียนนะครับ ตรงแท่งนะครับ ในอดีตที่เคยทดสอบลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ มีแรงซื้อกลับ จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนตรงเนี้ยมีการทิ้งไส้ถูกไหมครับเนี่ยจะเห็นตรงเนี้ยเป็นโล เราดูเป็นโลได้ครับอ่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ว่าค่าเงินบาทถ้าลงมานะครับ ถ้าลงมาแล้วไม่หลุด นะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะสลับอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้ครับ แต่ตรงนี้เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยมองว่าเนี่ยณปัจจุบันพยายามจะดันอ่อนค่ากลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ถ้ายังไม่ผ่าน ถ้ายังไม่ผ่านแถวโซน อ่า ช่วง อ่าตรงโซนนี้ครับหางกราฟแท่งเทียนตรงโซนนี้ครับ อ่า สามสิบสามจุดหกศูนย์ ขึ้นไป ถ้ายังไม่ผ่านก็มีโอกาสครับที่จะสลับแข็งค่ามาก่อนแต่ถ้าหลุดจริงๆนะครับ หลุดหลุดตรงโซน สามสิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ แข็งค่าตรงนี้หลุดเป็นไม่ได้ครับ ที่ค่าเงินบาทจะมีโอกาสที่จะปรับแข็งค่าลงมาได้อีกถ้าหลุดกรอบโซนข้างบนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับท่านผู้ฟังที่รอซื้อนะครับ ทองคำภายในประเทศอยู่ก็ตรงนี้จะช่วยให้ราคาภายในบ้านเราเนี่ยปรับถูกลงครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจะมีแรงซื้อพอดันอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้มากกว่านี้ไหมถ้ายังไม่ได้จริงก็มองว่าอาจจะมีสลับแข็งค่ากลับลงมาอยู่เหมือนกันครับสำหรับค่าเงินบาท ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของตัวสปอตราคาทองคำกันต่อเลยครับ สำหรับสปอตราคาทองคำครับณปัจจุบันยังยืนโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญอยู่นะครับ หลังจากที่ช่วงเมื่อคืนมีการปรับลงมาทดสอบแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งจะอยู่โซนแถวๆเนี้ยอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วยังไม่หลุดนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับดันขึ้นมา แล้วก็มาปิดแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แล้วต่อมาช่วงเช้า ในช่วงเช้าหรือระหว่างวันเนี่ยก็ยังคงวิ่งในกรอบเดิมๆนะครับ ยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ครับราคาทองคำก็พยายามดันขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ตรงนี้ก็เลยมีทำให้ปรับสลับย่อกลับลงมานะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วภาพราคาทองคำตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มา ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเองนะครับ ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบเดิมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ ราคาก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ แต่ภาพโดยรวมของราคาทองคำเนี่ยถ้ากรอบใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราตีในส่วนของ trend line ตีในส่วนของ trend line นะครับ แล้วก็ low อ่า เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราตีในกรอบ high กับ high ระหว่าง low กับ low นะครับ เราจะเห็นได้ว่าอ่า high ที่ยกต่ำลงมานะครับ แล้วก็ low เนี่ย ก็ต่ำลงมา โดยกรอบรวมนะครับ ตรงนี้ก็มองว่า อ่า มองว่าอ่า ลักอ่าภาพใหญ่ๆเลยนะครับ ภาพกรอบใหญ่เนี่ยก็ยังมองว่า ราคาทองคำเนี่ยในมุมที่ผมมองนะครับ ว่าถ้าหากยังกลับไปยืนเหนือโซน พันแปดร้อย อ่าห้าหรือสิบเหรียญขึ้นไปยังไม่ได้เนี่ย มันก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะมีโอกาส อ่าปรับย่อที่อยู่ คือภาพง่ายๆครับ ก็คือเทรนหลักๆก็ ยังมองเป็นเทรนขาลงอยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยในกรอบระยะช่วงระยะสั้นถึงกลางเนี่ยก็มองว่า ตัว ตัวราคาทองคำเองอะครับ ก็ยังคงวิ่งนะครับ ถ้ามองภาพก็คือเป็น sideway ในกรอบ นะครับ ช่วงช่วง พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง พันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้ ทิศทางในการลงทุนก็สำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับ เล่นรอบก็มองว่าถ้าหากราคาปรับตัวลงมาทดสอบ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ อ่า พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ หรือเป็นราคาไทยอยู่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็อีกแนวรับหนึ่งครับ พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ นะครับ ราคาอยู่ สองหมื่นแปดพัน ถ้วนนะครับ ตรงนี้เป็นจุด เข้าซื้อนะครับ ก็มองว่าถ้าหาก มองว่าถ้าหากราคาปรับลงมาแล้วไม่หลุด อ่า ไม่หลุดเด้งกลับ มีโอกาสเด้งกลับตรงนี้ครับ ก็มองว่าลงมาไม่หลุดมีเป็นจุดเข้าซื้อครับ ตรงนี้เมื่อเด้งกลับไปแล้วนะครับ เด้งกลับขึ้นไปแล้วเนี่ย พอขึ้นไปนะครับ มีโอกาสขึ้นไปเทส พันเจ็ดร้อย เก้าสิบห้า เหรียญครับ ตรงนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับ โดยราคา พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ราคาไทยที่อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ แล้วก็ พันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ ราคาไทยอยู่ สองหมื่นแปดพัน สี่ร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้แนะนำครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรไปก่อนครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยโดยรวมมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังจะวิ่งอยู่ในโซน ถ้ายังไม่เบรก พันแปดร้อยห้า เหรียญ หรือยังไม่หลุด พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ตรงนี้ก็น่าจะฟอร์มเป็น sideway ไปก่อนครับสำหรับราคาทองคำนะครับสำหรับใครที่มองว่าด้วยความที่ว่าวันนี้นะครับ ช่วงนี้บาทปรับแข็งค่า ก็อาจจะมองแล้วอาจจะช่วง จังหวะหรือ gap ในการทำกำไรอาจจะยังไม่ไม่ไม่เป็นที่พอใจหรือยัง ยัง ยังไม่ถูกใจตรงนี้ครับ มองว่า แนะนำครับแบ่งไม้นะครับในการขายทยอยขายบางส่วนก่อนอาจจะแถวสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญไปก่อน แต่ถ้าเบรกราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญได้อ่ะตรงนี้ค่อยไปพิจารณาขายแนวต้านด้านบนเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งแล้วก็ส่วน แนวรับถ้าลงมาเนี่ยคนเล่นรอบสมมติว่าลงมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญแต่ถ้าหลุดลงมาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมมอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยถ้าหลุดหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญตรงนี้แนะนำให้คัดออกไปก่อนสำหรับคนที่เล่นรอบนะครับแต่ถ้าคนเล่นระยะกลางๆเป็นในลักษณะซื้อเก็บสะสมเนี่ยก็มองว่าเป็นจังหวะดีครับเพราะว่าค่าเงินบาท ด้วยความที่ว่าค่าเงินบาทแข็งค่าช่วยเนี่ยก็มองว่ามองครับว่าแถวๆสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญตรงเนี้ยอาจจะเก็บเพิ่มอีกสักหนึ่งไม้ก่อนแต่ถ้าหลุดจริงๆถ้าหลุดจริงๆนะครับตรงนี้ไปรอพิจารณาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับที่คนเล่นนะครับระยะกลางๆหน่อยนะครับถึงยาวที่ว่าทยอยซื้อเก็บสะสมนะครับ อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่า บางท่านนะครับที่ซื้อติดราคาไว้ด้านโซนด้านบนนะครับตรงนี้ก็อ่าตรงนี้ผมมองว่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันสักนิดนึงครับว่า ว่าตัวสปอตเองอะครับจะเบรกราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญขึ้นไปยืนโซนข้างบนแนวต้านด้านบนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ฟอร์มตัวข้างบนเนี่ยก็มีโอกาสที่มองว่าอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นไปได้อยู่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยด้วยลักษณะของตัวกราฟเองนะครับ ผมลุ้นว่าถ้าเรามองจากภาพในในอดีตของเขาอะครับ ภาพในอดีตจะเห็นได้ว่า ตรงนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ครับ ในช่วง เมื่อตอนช่วงเดือนตุลาเนี่ยช่วงตุลา ถึงพฤศจิกาเนี่ยจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยครับ ขึ้นไปให้ผ่านถูกไหมครับแล้วก็ฟอร์มตัว อ่าเป็นเทรนขาลงเหมือนเทรนขาลงเลย high ต่ำลงถูกไหมครับ high ต่ำลง low ต่ำลง low ต่ำลงแล้วผลสุดท้ายกลายเป็นเบรก ขึ้นไปได้ นะครับตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่า price pattern นะครับก็คือขึ้นมาแล้วแล้วก็ฟอร์มตัวเป็นเหมือนรูปธงนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไป นะครับซึ่งตรงนี้ก็ลุ้นครับว่า ผมก็ลุ้นว่าลุ้นในกรอบลุ้นณปัจจุบันเนี่ยว่าจะเล่นทรงเดิมไหม อ่า เล่นทรงเดิมไหมถ้า ลุ้นเล่นในกรอบทรงเดิม ลุ้นว่าเขาเบรกราคาขึ้นไปเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเล่นในกรอบในรูปแบบ เดิมไหม เพราะถ้าเป็นไปได้คนที่รอขาย สำหรับคนที่ติดแนวแนว ด้านบนอยู่ครับก็ลุ้นครับว่าอย่างน้อยต้องยืนสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญขึ้นไปให้ได้ครับเบรกตรงนี้ให้ได้ที่จะ ปรับ ถึงจะปรับผมมองว่าถึงจะปรับขึ้นต่อไปได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับก็ สรุปนะครับสำหรับ ท่านผู้ฟังนะปัจจุบันเนี่ยก็ เล่นในกรอบตรงนี้แนะนำเล่นในกรอบไปก่อนครับผมเพราะว่ายังคงเคลื่อนไหวในกรอบ แคบๆหรือกรอบโซนแถวนี้อยู่ก็แนะนำครับสำหรับท่านผู้ฟังเนี่ย ที่อาจจะมีซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วครับก็แนะนำครับขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำแนะนำทยอยขายทำกำไรไปก่อนครับผม ก็เล่นในกรอบโซนเดิมในกรอบโซน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญตรงนี้ไปก่อนครับให้เล่นซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านตรงนี้ไปก่อนครับผม แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจในการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับทางออสซิลิสตรงนี้สามารถติดต่อเบอร์โทรที่อยู่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมครับสวัสดีครับ